เว็บไซต์ The Travel ในสหรัฐอเมริกา
อืม
จัดอันดับของฝากสุดเจ๋งเมื่อมาเยือนกรุงเทพ
ครับ
มีตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย ของใช้ในครัวเรือน เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องเทศนะ
เออ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าปักหมุดเลยว่ามาถึงเนี่ยต้องไปตามรอยที่ไหนบ้าง
ครับ
จตุจักร สำเพ็ง เจริญกรุง แล้วก็ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ
ลองลองนึกตามเวลาที่คุณแอมเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ย ถ้าเราเป็นคนต่างชาติเรามาแล้วเนี่ย เราจะซื้อไหม
อืม
นะครับ หรือแม้แต่เป็นคนไทยอ่ะ ท่านเคยซื้อของดีๆในเมืองไทยอ่ะ เอามาใช้หรือเปล่าเออ
อืม ค่ะ
เรามีของดีอยู่เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราสร้างแบรนด์อีกนิดนึงจะดีกว่านี้นะฮะ
อืม
แล้วก็ราคา คือมาเมืองไทยอ่ะสวรรค์อ่ะ
ค่ะ
คือบางคนที่ไปเมืองนอกบ่อยๆ ก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย คือของบางอย่างเนี่ย เมืองนอกเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ยทำไมเขาขายแพงกว่าเราเป็นเท่าตัวแต่ของเราเนี่ยของดีกว่าเยอะ
อืม อืม
ทำไมเราขายถูกจัง อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเพราะอะไร
มันอยู่ที่ story เนาะ
นี่ไง
เขามีการเล่าเล่าเล่าเรื่องเนาะใช่ไหมคะ
เออ